สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกาพิชวอตต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่ายังไม่หายหวัดเลยแต่ว่าคืออย่างนี้มีนาฬิกาอีกเรือนหนึ่งที่อยากจะมาให้เพื่อนๆได้ดู คือเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่มีความสวยงามมาก มีมาในสไตล์แบบนาฬิกาแบบวินเทจเลยนะครับและที่สำคัญที่ผมชอบนาฬิการุ่นนี้นะคืออย่างนี้ครับโมเดลเนี้ยเขาจะชื่อโมเดลว่า เอ อี หนึ่งพันสองร้อย โมเดล เอ อี หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยนะครับมันจะมีจุดสำคัญอยู่สองแบบคือแบบแรกคือนาฬิการุ่นนี้เขาจะมีการตั้งฉายาในต่างประเทศว่า Casio Royale สาเหตุที่เขาตั้งชื่อว่า Casio Royale ก็เพราะว่าอย่างแรกเลยคือนาฬิการุ่นนี้เป็นแบรนด์ของ Casio แล้วก็มีคนเนี่ยนะครับเอาการออกแบบหน้าปัดอะไรต่างๆเนี่ยที่เหมือนกับนาฬิกาสายลับเนี่ยนะครับไปผูกกับเรื่อง ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตอน Casino Royale นั่นเองนะครับจนมีกระแสว่าพระเอกของของเรื่อง ศูนย์ศูนย์เจ็ด เนี่ยใส่นาฬิการุ่นนี้ในหนังจริงๆไม่ใช่นะครับพระเอกของเขาเนี่ยจะใส่นาฬิกาของโอเมก้านะครับไม่ใช่นาฬิการุ่นนี้ถ้าใครไปเห็นภาพนะบอกเลยไม่ใช่นั่นคือภาพตัดต่อนะครับ คือที่เขาตั้งเป็น Casio Royale ก็เพราะว่านาฬิการุ่นนี้มีการออกแบบในสไตล์แบบคล้ายๆกับนาฬิกาสายลับที่มีความแบบทันสมัยดูมีฟังก์ชันอะไรแบบนี้นี่คือจุดที่หนึ่งเลยของจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้เลยนะครับแล้วจุดที่สองคือนาฬิการุ่นนี้นะครับทั่วโลกเลยเขายอมรับว่านาฬิการุ่นนี้เป็นนาฬิกาที่มีความคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วฟังก์ชันมันจัดเต็มมากๆนะครับนี่คือสองสาเหตุที่อยากมาให้เพื่อนๆได้ดูเกี่ยวกับนาฬิการุ่นนี้แล้วก็พอเป็นนาฬิกาในสไตล์วินเทจเพื่อนๆดูมาในสีที่เป็น earth tone ตัดกับในส่วนของสายหนังที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ผมว่ามันสวยแล้วพอผมเห็นราคานาฬิการุ่นนี้นะผมอยากขนาดผมไม่สบายนะผมก็อยากจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รู้จักอะ่ะเพราะว่าราคามันไม่แพงอันนี้คือจุดที่แบบผมชอบมากๆเกี่ยวกับนาฬิการุ่นนี้นะครับอ๋อมาดูรหัสนิดนึงนาฬิการุ่นนี้นะครับบอกรหัสไปหรือยังนาฬิการุ่นนี้จะใช้ชื่อรหัสรุ่นคือ เอ อี หนึ่งพันสองร้อย ดับเบิลยู เอช แอล ห้า เอ วี ดี เอฟ รหัสโมดูลเครื่องคือ สามสองเก้าเก้า นั่นเองนะครับก็ใช้โมเดล เอ อี หนึ่งพันสองร้อย เป็นโมเดลพื้นฐานคราวนี้มาพูดถึงวัสดุของนาฬิการุ่นนี้ก่อนวัสดุของนาฬิการุ่นนี้นะครับกระจกจะเป็นกระจกแบบเรซินตัวเรือนนะครับจะเป็นเรซินสี earth tone ทั้งหมดเลยนะครับส่วนสายสายหนังตรงนี้นะครับจะไม่ใช่สายหนังแท้นะขอย้ำไม่ใช่สายหนังแท้นะครับแต่จะเป็นสายหนังแบบ พี ยู นั่นเองนะครับคือ โพลียูริเทน นั่นเองนะครับเป็นการเคลือบเอาไว้นะครับสายหนังตรงนี้มีข้อด้อยก็คือต้องต้องทราบข้อด้อยก่อนนะ ข้อด้อยคือสายหนังแบบนี้มันจะไม่ถูกกับน้ำถ้าเราใส่โดนน้ำบ่อยๆเนี่ยสายมันอาจจะเปื่อยเร็วนะครับแล้วก็การระบายอากาศเนี่ยมันจะระบายอากาศได้ไม่ดีแต่ข้อดีคือพอเป็นสายหนัง พี ยู แบบนี้ข้อที่หนึ่งคือข้อดีนะมันจะให้ความรู้สึกที่ดูสวยงามเพื่อนๆดูมันจะมีความสวยงามเหมือนกับสายหนังแท้นะครับแล้วข้อดีข้อที่สองคือราคามันจะไม่แพงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่คือข้อดีของสายหนังแบบ พี ยู เลยอ้ออีกข้อดีหนึ่งที่ผมรู้สึกได้กับนาฬิการุ่นนี้นะคือตรงนี้เพื่อนๆเพื่อนๆดูนะด้านหน้าเนี่ยมันจะเหมือนกับสายหนังแท้เลยแล้วพอพลิกกลับด้านหลังครับมันจะเป็นแบบนี้ นี่มันจะมีการใส่หนังด้านหลังมาให้ด้วยตรงนี้แหละคือข้อดีหลายๆคนเนี่ยจะสงสัยเอ๊ะมันเป็นข้อดียังไงพี่มันเป็นแบบสายหนังสองด้านแบบนี้นะครับคือถ้าเกิดเราไปดูยี่ห้ออื่นหรือแบรนด์อื่นหรือแม้แต่ของ Casio เองนะนาฬิกาสายหนังบางรุ่นครับใส่ ด้านหลังตรงนี้มันจะเปื่อยๆเลย มันจะเป็นแบบหนังขุยๆเลยนะครับ ไอ้เจ้าหนังขุยๆแบบนั้นน่ะมันจะมีอายุการใช้งานที่ต่ำถ้าเป็นแบบสายหนังเทียม แต่รุ่นนี้พอเป็นสายหนังเทียมนะเขาก็มีการใส่แบบทั้งสายด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้ มันจะทำให้นาฬิการุ่นนี้นะครับเป็นการยืดอายุการใช้งานของสายหนังแบบนี้นั่นเอง นี่คือข้อดีที่เขาให้มานั่นเองนะครับ กลับไปที่หน้าปัดนิดนึงอยากให้ดูหน้าปัด อย่างที่บอกครับว่านาฬิการุ่นนี้พอกระจกนะครับเป็นกระจกแบบเรซินผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะครับไปติดฟิล์มกันรอยซะนะครับฟิล์มกันรอยที่ใช้ได้กับนาฬิการุ่นนี้จะเป็นฟิล์มของรุ่น G-Shock ดี ดับเบิลยู ห้าพันหกร้อย สามารถมาติดกับนาฬิการุ่นนี้ได้ มันจะเหลือขอบอยู่นิดเดียว แต่ต้องติดครับ เพราะว่าถ้าเป็นกระจกเป็นแบบเรซินแบบนี้มันจะเป็นรอยได้ง่าย ขอย้ำนะครับว่ากระจกและตัวเรือนเนี่ยมันจะเป็นรอยได้ง่ายเพราะว่ามันทำมาจากเรซินนั่นเองนะครับ อันนี้บอกย้ำไว้เลยนะครับ เอาละคราวนี้มาดูจุดเด่นของโมเดล เอ อี หนึ่งพันสองร้อย กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับจุดเด่นของโมเดล เอ อี หนึ่งพันสองร้อย ก็คือตรงนี้เลยคือในส่วนของหน้าปัดนาฬิกาด้านในทั้งหมดตรงนี้นะครับทางซ้ายมือตรงนี้ที่เป็นกลมๆตรงนี้นะครับมันจะเป็นการแสดงในส่วนของเข็มดิจิตอลเสมือนนะครับมันจะแสดงเวลาเดียวกับในส่วนของตัวเลขดิจิตอลด้านล่างส่วนนี้เห็นไหม สิบห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีกับ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด วินาทีตรงนี้มันจะตรงกับด้านบนส่วนนี้เลยนะครับและต่อมาจุดเด่นข้อที่สองคือตรงนี้ครับในส่วนทางขวามือตรงนี้จะเป็นการแสดงเวลาในแต่ละโซนเวลาของนาฬิการุ่นนี้นั่นเองนะครับรุ่นนี้มันสามารถดูเวลาได้มากถึง สามสิบเอ็ด โซนเวลาหรือ สี่สิบแปด เมืองทั่วโลกมันทำให้นาฬิการุ่นนี้นะครับเหมาะกับนักเดินทางต่างๆที่แบบเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆรุ่นนี้จะเหมาะมากๆเลยนะครับและทำไมถึงเหมาะอีกเพราะว่ากดตรงนี้ครับเมื่อเรากดปุ่มขวาล่างตรงนี้เพื่อนๆดูนะมันจะเป็นการเปลี่ยนเวลาไปแต่ละโซนเวลาทันทีเลยเห็นไหมนิวยอร์กลอนดอนนะครับนี่ปารีสนะครับมันสามารถดูได้แบงคอกก็สามารถแบงคอกก็คือกรุงเทพประเทศไทยนั่นเองนะครับมันสามารถดูได้เลยด้วยการกดปุ่มขวาล่างในส่วนนี้นั่นเองนะครับและต่อมาจุดเด่นอีกข้อหนึ่งที่ผมชอบสำหรับโมเดล เอ อี หนึ่งพันสองร้อย นะคือระบบไฟที่มีความสวยงามมากๆเพื่อนๆดูระบบไฟนะครับไฟรุ่นนี้มันจะเป็นไฟสีส้มครับมันจะสว่างได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า วินาทีจนถึง สาม วินาทีเพียงแค่กดปุ่มขวาบนตรงนี้กดเข้าไปแบบนี้มันจะเป็นไฟสีส้มแบบนี้เลยครับและถ้าปิดไฟครับมันจะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมมันสามารถดูเวลาได้ง่ายมากๆนะครับและนอกจากระบบไฟที่มีความสว่างสวยงามแล้วนะอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบคือนาฬิการุ่นนี้มันมาพร้อมกับระบบแบตเตอรี่นะครับที่มีความยาวนานที่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับมันจะเขียนเลยว่า ten years battery ที่มันสามารถใช้งานได้ยาวนานขนาดนี้ก็เพราะว่านาฬิการุ่นนี้นะครับมีการออกแบบแผงวงจรให้กินพลังงานต่ำนั่นเองนะครับทำให้เราสามารถที่จะใส่ไปยาวๆเลยเป็น สิบ สิบ ปีเลยนั่นเองนะครับนี่คือจุดเด่น สาม ข้อของโมเดล เอ อี หนึ่งพันสองร้อย นั่นเองนะครับอ่ะแถมอีกข้อหนึ่งสำหรับโมเดล เอ อี หนึ่งพันสองร้อย จุดเด่นอีกข้อหนึ่งนะคือฟังก์ชันอย่างที่ผมบอกครับว่าฟังก์ชันจัดเต็มขอกดให้เพื่อนๆดูเลยนะถ้ากดปุ่มซ้ายล่างครับมันจะเข้าสู่ World Time อย่างที่ผมบอกครับว่านาฬิการุ่นนี้สามารถดูเวลาโลกได้มากถึง สามสิบเอ็ด โซนเวลากดอีกครั้งหนึ่งและตัวนี้คือ alarm นาฬิการุ่นนี้นะครับสามารถตั้งปลุกได้มากถึง ห้า ครั้งและตั้งเตือนรายชั่วโมงได้กดให้ดูครับไอ้ตรงนี้คือการตั้งเตือนรายชั่วโมงนะครับถ้ากดอีกอ่ะกดปุ่มขวาล่างนะ นี่การตั้งปลุกครั้งที่หนึ่ง การตั้งปลุกครั้งที่สอง การตั้งปลุกครั้งที่สาม การตั้งปลุกครั้งที่สี่นะครับ แล้วก็การตั้งปลุกครั้งที่ห้านั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ เอส ไอ จี หรือการตั้งเตือนรายชั่วโมงนั่นเองเห็นไหมฟังก์ชันมันแบบจัดเต็มมากๆนะครับ ต่อมากดปุ่มซ้ายล่างหนึ่งครั้งก็จะเข้าสู่ในส่วนของการนับเวลาถอยหลัง แล้วก็เนี่ยเห็นไหมที่ ที เอ็ม อาร์ การนับเวลาถอยหลังนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งก็จะเข้าสู่ เอส ที ดับเบิลยู หรือ Stopwatch นั่นเองนะครับ ก็สามารถจับเวลาได้นี่ฟังก์ชันมันถือเป็นฟังก์ชันที่แบบถือว่าครบครันมากๆเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้มาดูความสวยงามกันบ้าง นี่คือเรื่องพื้นฐานแล้วนะ ความสวยงามของเขาจะเป็นแบบนี้ครับ อย่างที่บอกว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยจะใช้ตัวเรือนเป็นแบบสี earth tone เห็นไหม มันเข้ากับสายหนังสีน้ำตาลมากๆเลยอะเพื่อนๆดู ตัดกับขอบสีดำด้านในส่วนนี้ แล้วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ดูเวลาได้ง่ายมาก เพื่อนๆดู เขาใช้หน้าจอแบบ Positive แอล ซี ดี คือพื้นหลังเนี่ยจะเป็นสีขาวตัวเลขสีดำเห็นไหม มันทำให้เราสามารถดูเวลาได้ง่ายมากๆเลยนะครับ นี่ สวยอะผมชอบอะนาฬิการุ่นนี้เขาออกแบบได้อย่างสวยงามมากๆนะครับนี่ให้ดูสายหนังอีกรอบนึง นะครับ แล้วนาฬิการุ่นนี้นะครับ มันสามารถที่จะกันน้ำนะครับได้มากถึง หนึ่งร้อย เมตรด้วยกัน ใส่ตากฝนก็ได้นะครับ หรือว่าใส่ว่ายน้ำก็ได้ แต่ที่บอกครับว่าพอเป็นสายหนังแบบนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้โดนน้ำนะ มันจะเปื่อยเร็วหรือมันจะเสื่อมสภาพได้เร็วนั่นเอง อ่า นี่คือสายหนังของเขา และด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่คือฝาหลังของเขานะครับ อย่างที่บอกว่ากันน้ำได้มากถึง หนึ่งร้อย เมตร และรุ่นนี้นะครับ เป็นสินค้าจากบริษัท ซี เอ็ม จี เป็นสินค้าของแท้แน่นอนนะครับ โอเค คราวนี้นะครับ เรามาสรุปจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้กันเลยดีกว่าว่าจุดเด่นของนาฬิการุ่นนี้คืออะไรบ้าง อ้อ ขอบอกราคาเลยแล้วกัน แหม ต้องบอก ต้องบอกราคาจริงๆ เพราะรุ่นนี้เปิดตัวมาด้วยราคาที่ไม่แพงครับ ถ้าเป็นราคาเต็มนะครับ จะอยู่ที่ สองพัน บาท ขออ้างอิงมาจากเว็บไซต์ อ๋อ ขออ้างอิงมาจาก Shopee ของ Casio นะครับ ถ้าใครสนใจรุ่นนี้ก็สามารถสั่งซื้อใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ผมใส่ลิงก์ของนาฬิการุ่นนี้ไว้แล้วนะครับ ซื้อกับ Official เลยนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับ ราคาเต็มจะอยู่ที่ สองพัน บาทครับ แต่ถ้าเป็นราคาลดแล้วนะครับ มันจะอยู่ในเรทประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท จนถึง หนึ่งพันหกร้อย บาท แล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้าน แล้วแต่ส่วนลดของแต่ละร้านเช่นกันนะครับ นี่ผมตีง่ายๆเลยนะ รุ่นนี้ราคาไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วได้มาฟังก์ชันแบบนี้หน้าตาแบบนี้ ผมถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนั่นเองนะครับ คราวนี้มาสรุปจุดเด่นกันเลยนะครับ จุดเด่นจุด เอ่อ จุดแรกเลยที่ผมอยากให้กับนาฬิการุ่นนี้คือ เป็นนาฬิกาที่ราคาไม่แพงครับ เป็นนาฬิกาที่ที่ราคาแบบ friendly friendly เลย คือสามารถที่จะเป็นจับต้องได้ แล้วก็ฟังก์ชันค่อนข้างที่จะครบครันเลยทีเดียวนะครับ แล้วจุดเด่นข้อที่สองคือเป็นดีไซน์ในวินเทจในแบบวินเทจนะครับ ให้ความรู้สึกที่ดูแบบอมตะนะครับ สามารถใส่ได้กับทุกๆงานเลย และข้อที่สามคือนาฬิการุ่นนี้นะครับ มีแบตเตอรี่ที่อึดมาก สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบ ปีเลยทีเดียว และข้อที่สี่ครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับ มีน้ำหนักที่เบามากๆนะครับ นาฬิการุ่นนี้นะครับ เบาเพียงแค่ สามสิบเก้า กรัมเท่านั้นเองนะครับ สามารถที่จะใส่ทำงานได้ทั้งวันโดยที่แบบไม่รู้สึกอะไรเลยนะครับ สบายข้อมือมากๆนะครับ และข้อที่ห้าครับ นาฬิการุ่นนี้เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย สามารถใส่ได้กับทุกเพศทุกเพศทุกวัยนั่นเองนะครับ ขอสรุปข้อด้อยเลยแล้วกัน ข้อด้อยของนาฬิการุ่นนี้คือกระจกเนี่ยจะเป็นเรซินเป็นรอยได้ง่ายนะครับ ในส่วนของสายหนังเนี่ยจะต้องข้อที่สองนะครับ ในส่วนของสายหนังเนี่ยจะต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ อย่าให้เปียกน้ำบ่อย มันจะเสื่อมสภาพได้นั่นเองนะครับ มาดูขนาดกันเกือบลืมบอกขนาดไปละ นาฬิการุ่นนี้นะครับ วัดจากทางซ้ายไปทางขวาเนี่ยนะครับ มันจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ เอ่อ ผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะครับ ผู้ชายแขนเล็กก็สามารถใส่ได้เช่นกัน ความลึกของกรอบนะครับจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า มิลเท่านั้นถือว่าเป็นนาฬิกาที่มีความบาง ส่วนน้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า กรัมนะครับ สรุปเลยละกันนาฬิการุ่นนี้นะครับเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ชอบนาฬิกาในสไตล์วินเทจนะผมบอกเลยรุ่นนี้เหมาะสมมากๆนะครับ และอย่าลืมไปติดสติ๊กเกอร์นะครับ ไปติดฟิล์มกันรอยซะ จะได้เป็นการยืดอายุการใช้งานของนาฬิการุ่นนี้นะครับ โอเคเพื่อนๆครับ ถ้าชอบจุดไหนของนาฬิการุ่นนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะหานาฬิกาสวยๆแบบนี้มารีวิวให้อีกแน่นอนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ส่วนในวันนี้อาจจะพูดผิดพลาดไปบางบางคำเพราะว่ายังไม่ค่อยสบายยังมึนหัวอยู่นะครับ แต่ก็อยากจะทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูจริงๆครับกับนาฬิการุ่นนี้ เอ อี หนึ่งพันสองร้อย ดับเบิลยู เอช ดับเบิลยู เอช แอล นะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ